และนี่คือ logitech Lift ปวดให้น้อยลง สบายให้มากขึ้น ตอบโจทย์สาย working ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอมค่ะวันนี้นะคะ จะพามารู้จักกับเจ้าตัว logitech Lift ตัวนี้ค่ะ เมาส์ไร้สายเพื่อสุขภาพเหมาะกับสาว working ค่ะ เจ้าตัว logitech Lift นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,199 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากซื้อทางออนไลน์นะคะ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ราคาที่ถูกลงกว่านี้ได้ค่ะ ส่วนสีนะคะเขามีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันค่ะ มีสีชมพู สีขาว และสีกาไฟค่ะ ซึ่งสีกาไฟนะคะเขามีเมาส์สำหรับคนถนัดซ้ายมาให้ใช้งานกันด้วยค่ะ ส่วนใครที่กำลังหาของขวัญให้แฟนอยู่ สีชมพูแบบ soft pink แบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่เบื่อเมาส์สีดำแล้ว ก็อาจจะเลือกใช้สีขาวได้นะคะ เรามาดูดีไซน์ของเมาส์ตัวนี้กันนะคะ นอกจากเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์เพื่อสุขภาพ แล้วก็ยังเป็นเมาส์ที่รักโลกด้วยนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะ ที่มีสีต่างกัน ตัวนี้ค่ะทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลด้วย ช่วยลดขยะบนโลกนี้อีกด้วย ขยับลงมาค่ะ เป็นตัวนี้เป็นซิลิโคน soft touch นะคะ แบบนุ่มมาก ช่วยให้เราจับถนัดมือมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน ซึ่งดีไซน์ตัวนี้นะคะ เขาดีไซน์มาแบบ vertical ค่ะ คือเมาส์รูปแบบแนวตั้ง เวลาเราจับไปก็จะ save ข้อมือเราไปด้วย ซึ่งปกติอะทุกคนเราอะจะจับเมาส์ที่ 180 องศาใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราปวดข้อมือได้ง่าย หรือข้อมืออักเสบได้ง่ายด้วย แต่การจับตัวเนี้ยมันจะทำให้เราจับอยู่ที่ 57 องศา ซึ่งมันจะลดการอักเสบของข้อมือได้ แล้วก็ลดการปวดแขนของเราได้ด้วยค่ะ แล้วน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 131 กรัม น้ำหนักไม่เยอะเลยค่ะ เหมาะกับการใช้งานในออฟฟิศแล้วก็สาย working ทุกคนด้วยค่ะ มาดูที่ part ด้านหน้าของเขาบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มคลิก 2 ปุ่ม เลื่อนลงมาจะเป็น Scroll Wheel Scroll Wheel ของเขาให้มาเป็น Smart View ด้วยนะคะทุกคน อะตอมลองเลื่อนดูแล้วก็รู้สึก smooth ดีเหมือนกัน เลื่อนลงมาหน่อยจะเป็น DPI ค่ะ DPI ตัวนี้นะคะ เขาจะปรับได้ตั้งแต่ 400 จนถึง 4,000 เลย แต่ถ้าใครที่อยากปรับไปเป็นเมาส์สายเล่นเกม แนะนำเป็นเมาส์ gaming ไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าลองเล่นดูแล้ว รู้สึกว่าอาจจะเหมาะสำหรับเกมเบาๆมากกว่าค่ะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับเกมยิงหรือเกมหนักๆเท่าไหร่ มาดูข้างๆกันบ้างค่ะ นี่คือปุ่ม back and forward ค่ะ มีวิธีตั้งค่าการใช้งานด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแนะนำกันอีกที แต่มาดูด้านล่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็น Easy Swift นะคะ คือสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 เครื่องเลยกับปุ่มนี้ เราสามารถใช้ PC ไปด้วย แล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กไปด้วย ส่วนเลื่อนลงมานะคะ เขาจะเป็นปุ่มเปิดปิดของเมาส์ค่ะ และตรงนี้ค่ะเขาเป็นฝาแม่เหล็ก แล้วก็จะเห็นถ่าน AA 1 ก้อน AA นี่ก็คือใช้ได้ประมาณ 2 ปีเลยนะคะทุกคน และตัวนี้ก็จะมี receiver นะคะ ไว้เชื่อมต่อกับคอมได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีบลูทูธค่ะ และตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ถึง 10 เมตรด้วยกันสำหรับคนที่แบบนั่งไกลโซฟาจากทีวีอย่างนี้ก็สามารถใช้เมาส์ตัวนี้ control ได้เลยค่ะ เรามาดูเรื่องการใช้งานกันบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบของตัวนี้ก็คือปุ่มการใช้งานเขาสามารถตั้งค่าได้นะคะอะตอมก็จะใช้เป็น Premiere Pro เพราะว่าจะใช้ตัดต่อบ่อยมาก ตอมก็จะเลือกปุ่ม back and forward นะคะ เป็นปุ่ม cut แล้วก็ปุ่ม start นะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดต่อนะคะ
พูดถึงเรื่องของเมาส์ของความแปลกหน่อยละกันครับ เพราะว่าปกติเราจะชินกับเมาส์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ gaming หรือเมาส์ใช้งานทั่วไปจะเป็นเมาส์แบบนี้ รูปทรงจับแบบนี้ อยู่แบบนี้ แต่พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยคือด้วยแบบตามหลักสรีรศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันทำให้ position การจับของเราเปลี่ยนไป คือปกติเนี่ยเวลาเราใช้งานเมาส์เนี่ยเราสามารถแบบเนี่ยทำอย่างเงี้ยผมใช้งานปกตินะผมจะสามารถแบบอยู่อย่างนี้ได้ ขยับให้ข้อมือ เนี่ยง่ายเล่นเกมก็กวาดได้ สบายกว่า แต่พอเป็นเมาส์ทรงอย่างนี้ สรีระศาสตร์มากขึ้น มันทำให้เราทำเงี้ย รู้สึกเมื่อย มันเหมือนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งไอ้เมาส์ทรงอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราจะขยับเราจะกวาดอะไรเงี้ยมันต้องแบบไปตั้งแขนอ่ะ แบบเนี้ยมันจะถึงรู้สึกแบบรู้สึกสบายกว่าเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ถ้าอยู่อย่างเงี้ยวางแล้วนะวางแนบกับโต๊ะเนี่ย สบายกว่า แต่ถ้าไปเอาไปเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เรื่องไม่ค่อยแนะนำเนี่ยผมขอขยายความนิดนึงนะครับไอเกมที่ไม่ค่อยแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมแบบ FPS Shooting นะครับ เกมที่ใช้ Reflex เยอะ อย่างเช่นแบบ Valorant PB Counter นะครับ Modern Warfare เกมที่ต้องการกวาดเมาส์เร็วๆนะครับ เมาส์อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าสมมติเล่นเกมแบบ casual ปลูกผัก The Sim เล่นแบบสบายๆ แค่คลิก อยู่เฉยๆแค่คลิก นิดนึง อันนี้ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ คือ position มันยากอ่ะ มันรู้สึกแบบปกติเราจะชินกับการกวาดงี้ แบบนี้มากกว่า แต่ว่าเนี่ยกวาดอย่างนี้ เนี่ย แต่พอเป็นอย่างนี้ การกวาดอ่ะมันทำให้เราต้องบังคับแล้วแขนอ่ะมันเหมือนมันผิดธรรมชาตินิดนึงส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ชินนะครับ นี่ มันจะกวาดแบบนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ของผมเท่านั้นนะครับ คนอื่นอาจจะชอบเมาส์ทรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในความคิดเห็นของผม ถ้าใช้งานเกมเมอร์จริงๆ เล่นเกมจริงๆ เล่นเกมยิง เกมที่ต้องการใช้ reflex เยอะกวาดเมาส์บ่อยๆ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แนะนำเป็นเมาส์ gaming ของ Logitech รุ่นอื่นก็ดีกว่านะครับ อย่าง G502 นะครับ ในราคานี้ก็ได้เมาส์ gaming ดีๆแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องข้อมือ ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งาน แบบชิวๆก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ
สำหรับการใช้งานครั้งแรกของอะตอมนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ชินเลย เพราะว่ารูปทรงที่มันแปลกตาไม่ได้เหมือนเมาส์แบบตอนเด็กๆที่เราใช้แบบรูปทรงปกติอะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้ไป 2-3 ชั่วโมงตอมก็รู้สึกว่ามันสบายขึ้น มัน save ข้อมือของเรามากขึ้น เพราะว่าตอมใช้เมาส์จนแบบ ข้อมือเคล็ดไปก็มี แต่ว่าพอใช้ไปสักวันหนึ่งก็เริ่มชินขึ้นนะคะ มันเริ่มสบายขึ้น อย่างอะตอมตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย ตอมก็ setting ตรงแบบ back and forward เป็นแบบ save กับ cutting อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนเมาส์ทั่วไป แต่มันก็ อาจจะขึ้นอยู่กับความชินของเราด้วยว่าแบบเราจะชินตอนไหน แต่ว่าเท่าที่ใช้งานแล้วก็รู้สึก สบาย รู้สึกทำงานได้เพลินทั้งวันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเมาส์ Logitech Lift ค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ตอบโจทย์สายสุขภาพสุดๆ แล้วตัวนี้นะคะก็ผ่านการวิจัยมาแล้วว่า รับรองสรีรศาสตร์ถูกต้องแน่นอน ก็คือใช้ง่ายๆ ไม่ปวดมือแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะถูกการวิจัยมาจากเว็บ Logitech แล้วว่า 70% ใช้งานสบายตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะ ตอมคิดว่า Logitech Lift นี่เหมาะกับสาย working แล้วก็สายออฟฟิศมากค่ะ เพราะว่ามันมีขนาดที่กระทัดรัด มีบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้ง่ายสบายด้วย แต่ว่าสาย gaming ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อาจจะเป็นใช้ตัวอื่นที่เป็นสาย gaming โดยเฉพาะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ขนาดมือเขาก็เหมาะกับคนที่มือไซส์เล็กหน่อยไปถึงกลางค่ะ มือผู้ชายอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ราคา 2,199 บาทค่ะ ก็ลองไปกดดูนะคะเผื่อได้โค้ดลดจากช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเมาส์ Logitech Lift ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนใครมีเมาส์แนะนำก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อะตอมและพี่ๆทีมงานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย